ไม่มีใครรู้ว่าเมื่อไหร่ หรือทำไม มนุษย์จึงเริ่มกินพริกเผ็ดๆ นักโบราณคดีได้ค้นพบเครื่องเทศอย่างมัสตาร์ด ร่วมกับศิลปวัตถุของมนุษย์ มีอายุเก่าแก่ถึง 23,000 ปีมาแล้ว แต่พวกเขาไม่ทราบว่าเครื่องเทศถูกใช้เป็นอาหาร หรือยา หรือแค่ของประดับกันแน่ ใกล้เข้ามาอีก ในหม้อดินเผาอายุ 6,000 ปี มีปลาและเนื้อที่ถูกเผาจนไหม้เกรียม และยังมีมัสตาร์ดอยู่ด้วย มีทฤษฎีหนึ่งกล่าวว่า มนุษย์เริ่มเติมเครื่องเทศลงในอาหาร เพื่อฆ่าเชื้อแบคทีเรีย และงานวิจัยบางชิ้น แสดงให้เห็นว่าเครื่องเทศส่วนใหญ่เติบโตในเขตภูมิอากาศที่อบอุ่นกว่า ซึ่งก็เป็นที่ที่มีจุลินทรีย์มากเช่นกัน แต่ทำไมเรายังทนกินอาหารเผ็ดๆถึงทุกวันนี้ เป็นเรื่องค่อนข้างน่าฉงนนัก มีงานวิจัยจำนวนหนึ่งได้พบว่า คนที่ชอบกินอาหารเผ็ดๆ ไม่ได้รู้สึกว่าความเผ็ดแสบน้อยกว่าคนไม่กินเผ็ด แต่พวกเขาแค่ชอบความแสบร้อนนั้นมากกว่าเท่านั้นเอง